Tonight you're perfect. I wanna fall in love with the stars in your eyes. Tonight you're perfect. I wanna fall in love, but.
เดี๋ยวก่อนอื่นเลยเนี่ย ผมอยากจะถามทุกๆคนหน่อยฮะทุกๆคนในสนามนี้และทุกๆคนทางบ้านด้วย
ค่ะ
ว่าเรายังสมควรเรียกคู่นี้ว่าคู่จิ้นอยู่หรือเปล่า
ทำไมอะครับ ทำไมล่ะครับ
อะไรครับ
พี่อเล็กไม่มีสิทธิ์ที่จะถามคิมนะคะ
เราเตะฟุตบอลกันดีกว่าครับผม
เออแหมมาหาเรื่องกันแล้ว
ใครจะเป็นโกใครจะเป็น ผู้รักษาประตูเอ้ยไม่ใช่ใครเป็นผู้รักษาประตู
ใครจะเป็นคนยิง เรา
คิมเป็นคนยิงค่ะ
เพราะอะไรคะ
มา เพราะว่าคิมเลือกแล้วหมากห้ามเลือกใช่ไหมครับ
เฮ้ย
เดี๋ยวนะพอคิมบอกว่าอยากจะเตะ
เตะเข้าหน้าเลย
อยากจะเตะเข้าหน้าเลย
ให้เขาเลือกเลย ลูกนี้ผมจะ
รับไว้เอง
เซฟเพื่อเธอครับผม
เดี๋ยว ไม่เข้าใจคู่นี้นี่เขาบอกว่าอยากจะเตะเข้าหน้าอันนี้เขาบอกว่าอยากจะเซฟเพื่อเธอ
เตะกันพี่
โอเคค่ะเชิญเลยค่ะ
เชิญครับ รู้สึกหมั่นไส้คู่นี้คือ
แล้วแต่
ไม่อยากให้คิมหรอ
เดี๋ยว มาครับ มาครับไม่ไกลไปเหรอฮะ
ไม่คือความจริงแล้วหมากปริญเขามั่นใจในกำลังขาของ Kimberley ฮะ แต่ตรงนี้ก็ได้
ตรงนี้ก็พอตรงนี้ก็พอ
ไม่ใช่คือจริงแล้วว่าอย่างขนาดขา Kimberley เตะกลางลูกอะเข่า
ผมบอกแล้วว่าอย่าให้ไมค์คุณพลอยปกรณ์
พร้อมค่ะวางได้เลยจ้า ไม่เป็นไรเมื่อกี้เบลล่าก็ตรงนี้ค่ะ
อ่ะ
อ๋อผู้หญิงเตะใกล้ครับผม
หมากเขาอารมณ์อร่วยให้ค่ะ
อ่ะ
วางก่อนเลยค่ะคิม
อุ้ยอุ้ย เมื่อกี้โดนจุดเดียวกันหรือเปล่าอ่ะ
เอาเลย ความรู้สึกเป็นไงบ้างคะตอนนี้
สะใจมาก ไม่เตะเลยอ่ะ
แต่ว่าดูแล้วนะฮะคู่นี้เป็นคู่ที่เตะแล้วดูเข้าจริงจังที่สุด
จริงมากเมื่อกี้ทำแบบหน้าที่เต็มที่ไหมคะคือกะว่าจะรับไหมเมื่อกี้เนี้ย
เต็มที่ครับแรงขาคิมเยอะมาก
เย้ เก่งมากคู่นี้ มาถึง
หมดแล้วหมดแล้ว